สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ว่าสิพามากินตำไส้ตันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มากินนำกันนะคะเด้อ ผักก็มีแต่ของใหญ่เด้อค่ะ มื้อนี้มีเซเลอรี่ มีกระเจี๊ยบยาวค่ะ มีพริกแดงใหญ่ยาวเนาะค่ะ หอมแขกค่ะพี่น้อง มีคะน้าค่ะ แล้วก็มะระคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ มา มาพี่น้องค่ะ บ่เว้าหลายค่ะ กินเซเลอรี่ละก่อนเนาะค่ะเนาะ มันใหญ่พอว่างเลยเนาะ กรอบหอมค่ะ มีแต่พวงใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ลิปสติกบ่ทันได้แห้งเลย แซ่บๆเลยค่ะ โอ๊ย ว่าสิเอาสายพันธุ์พริกเนาะ พันได้บ่ ค่ะ หอมแขกพี่น้อง หน่วยบักใหญ่หนึ่งเลย อันบักใหญ่ ลูกใหญ่ๆ ค่ะ กรอบๆ ส่วนมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะนะ อมปากบ่พี่น้อง ใส่กับเซเลอรี่ ว้าย เหี่ย โอ๊ย เนาะ พวงนี้มันใหญ่แท้พี่น้อง ราดน้ำปลาร้าลงไปนะคะ อันนี้ก็ใหญ่พี่น้องค่ะ เนาะ นุ่มดีขนาดค่ะ ซดน้ำค่ะ นัว เผ็ด อิ่มแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้หวาขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆๆ รวยๆ ปังๆๆ เรื่อยๆ ขึ้นไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ